สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านครับผม นำทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผู้อื่นเขาเจ้าเลี้ยงนกเขาไว้ในกรงในคอกครับผม ให้มันขันให้ฟังครับ แต่สำหรับผมเลี้ยงนกเขาไว้เทิงหลังคาครับ ไว้มันขันให้ฟังยามมื้อเช้าแบบนี้แหละครับ มือมันขัน ขันม่วนดีครับ นี่ฮะ กำลังขันกกไข่ครับผม ถ้าเป็นลูกของนกเขาตัวนี้ชุดนี้ก็ชุดที่ 4 แล้วครับ นี่นะครับ กกไข่นะครับ ชุดที่ 4 ส่วนลูกที่เคยฟักเคยหยังก็ออกจากฮังไปแล้วครับ นี่กลับมาไข่อีก